ล้างกระเพาะหมูล้างเสี่ยงจี้กันไปแล้วมาดูวิธีการล้างตับไม่ให้เหม็นคาวกันบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกอาม่าจะนำตับมาหั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ไม่หนาไม่บางเกินไปค่ะนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ น้ำแรกก็จะสีแดงๆหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะขยำด้วยเกลือขยำเบาๆ ตับจะได้ไม่ช้ำไม่ยุ่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ รอบที่สองอาม่าจะใส่ทั้งเกลือและแป้งมัน เกลือและแป้งมันก็จะช่วยดูดซับกลิ่นคาว คราบเลือด คราบเมือกต่างๆ ออกได้ดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณ สามสี่ รอบจนกว่าน้ำจะใสไม่มีเลือดนะคะ ตับมีธาตุเหล็กสูงและโปรตีนสูงมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง ควรทานในปริมาณที่พอดีค่ะ สะเด็ดน้ำไว้แล้วก็สามารถนำไปทำเมนูต่างๆได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูตับทอดกระเทียมกันค่ะ มาหมักตับกันไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่กระเทียมน้ำมันหอยซอสปรุงรสพริกไทยผงปรุงรสตามด้วยน้ำตาลค่ะ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนำตับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เราจะนำแรปมาคลุมไว้นำเข้าตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้ตับของเรานุ่มและอร่อยมากขึ้นค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะนำกระเทียมมาเจียวกันก่อนนะคะ ไว้สำหรับโรยหน้าหอมๆค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้ เจียวกระเทียมจนหอมเหลืองแล้วเราก็ตักพักไว้ค่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนำตับมาทอดได้เลยค่ะ ทอดไม่นานมากตับจะได้นุ่มๆไม่แข็งกระด้าง ทานอร่อย ตับเป็นเครื่องในที่นิยมทานกันอย่างหลากหลายนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนู ล้างให้สะอาดไม่มีกลิ่นคาวให้กวนใจแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งเมนูอร่อยลองไปทำกันได้เลยจ้า